และที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ ก็มีการจัดประเพณีลอยกระทงสืบสานวัฒนธรรมไทย รักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทย และส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในจังหวัดค่ะ งานนี้นะคะจัดที่เวทีกลางชั่วคราว สนามสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอเมืองหนองบัวลำภูนำโดยนายสศินพัฒนาพิรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นประธานในพิธีเปิดงานค่ะ มีทั้งหัวหน้าส่วนราชการ นายกเทศมนตรีเมืองหนองบัวลำภู คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองหนองบัวลำภู ประชาชนและนักท่องเที่ยวมาร่วมกิจกรรมกันมากมายเลยค่ะ ผู้ร่วมงานทั้งหมดนะคะก็ได้ร่วมกันยืนสงบนิ่งเป็นเวลา เก้าสิบสาม วินาที เพื่อถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง แสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ บรรยากาศงานอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะ ก็เป็นไปอย่างคึกคัก ทางเทศบาลเมืองหนองบัวลำภูได้ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดหนองบัวลำภูและภาคส่วนต่างๆ จัดงานนี้ขึ้นค่ะ เพื่อรักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทย และส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ ถ้าปีนี้คุณผู้ชมพลาดที่จะไปลอยกระทงที่หนองบัวลำภู ปีหน้ากาปฏิทินไว้เลยนะคะ จองไว้เลยนะคะ ไปเที่ยวกันค่ะ